สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายเรื่องการต่อ In Ear Monitor จาก Helix นะครับ เพื่อฟังในการเล่นบนเวทีหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ หรือจะไปซ้อมที่บ้านหรือยังไง แต่นี้ผมแนะนำในเรื่อง การเล่นบนเวทีแสดงสดนะครับ ของที่ต้องมีนะครับ ก็คือตัวนี้ แจ็คแปลง อ่าจะเป็นหัวอย่างนี้ คือจาก ซาวนะฮะ จาก จากที่ปกติเสียบมอนิเตอร์ก็จะมาเสียบอันนี้ เสียบเข้านี่ แล้วเราจะต่อเข้าที่ช่อง Return นะครับ Return หนึ่ง อ่ะ เสียบไว้ก่อน แล้วก็มีตัวนี้ อันนี้ผมซื้อสายที่มันแบบยาวๆขึ้นนะฮะ มาไปต่อหูฟัง อันนี้กับหัวแปลงก็ต่อช่องโฟน เสียบไป อ่ะ คราวนี้ก็มาเข้าเรื่อง ก็คือไม่ว่าเราจะเซตยังไงนะครับ ไอตัวที่ ที่สำหรับของผมอ่ะ ผมใช้ Return ให้อยู่ตัวสุดท้ายเลย ถ้านับจากไอสัญญาณกีตาร์เข้าปึ๊บเรียงเอฟเฟกต์มา เรียงเอฟเฟกต์มา ไม่ว่าจะเส้นเดียวหรือสองเส้นอะไรอย่างนี้ก็ อันนี้ กดไปทีนึงปึ๊บ กดที แล้วก็ไปที่ send return ก็มานี่ปึ๊บ แล้วก็มา return หนึ่งนะครับ เราจะใช้ return หนึ่งปึ๊บ นี่มาแล้ว <coughs> คราวนี้ก็สายของสำหรับไอ้มอนิเตอร์อะไรเงี้ยฮะ ก็มาเสียบเข้านี่ เสียบเข้านี่ปุ๊บ แล้วคราวนี้เสียงมันก็จะมา มาที่นี่เลย เรา เราก็ปรับลดตรงนี้ได้เลยคราวนี้ อย่างไอตัว mix ก็คือให้ได้ยินเสียงกีตาร์เราหรือไม่ อันนี้ไม่ ไม่รวมจากที่ mix ที่ sound ส่งมานะครับ เอาแค่ว่าเราแบบ เอ้ย อยากบวกจากกีตาร์แบบในเครื่องเนี่ย ฟังเพิ่มเปล่า ก็ลองหมุนดู แต่ถ้าไม่เอาเลย ก็คือหมุนไป ร้อย ร้อยนี่กีตาร์ของเราจะเงียบหมดเลยครับ แล้วก็เราจะได้ยินแค่เสียงจากที่ซาวส่งมาให้ เราก็ขอกีตาร์ขออะไรเพิ่มจากพี่ซาวได้เลย แล้วก็ตัวตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นเพิ่มดังเบา อ่า สมมุติพี่ซาวส่งมาประมาณนึงแล้ว แล้วเรา balance ทุกอย่างโอเค กีตาร์เราดังเท่านี้ เบสกลองดังเท่านี้ ร้องดังเท่านี้แล้ว เราคิดว่าโอเคแล้ว แต่ถ้าหากว่าตอนเล่นสดปุ๊บ เฮ้ย โดยรวมมันเบาไปเว้ย เราก็เพิ่มไป เพิ่มได้เลยตามความต้องการนะฮะ มันจะสุดอยู่ที่บวกหก ดี บี ดังเบาก็ แล้วแต่เราเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากที่ผมทำอย่างของที่ผมทำตอนนี้ก็คือ สองเส้นนี้ จะเอาเข้าตู้เอาเข้าตู้แอมเพื่อเป็นฟังมอนิเตอร์ก็ได้แต่ตอนนี้ผมไม่ใช่แล้ว พอมาฟัง ear ก็คือตัวนี้จบเลย ใช้เอาตัว return มาวางตรงนี้ แล้วก็เส้นนี้ผมวิ่งไปที่ พี่ซาวฮะอันนี้ อันนี้ก็ แล้วแต่เลยเขาจะปรับแต่งอะไรยังไงดังเบาอะไรของเรายังไงเราก็โอเคและเส้นนี้ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นที่มันเสียงเดียวกันนะ ก็ประมาณนี้ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์สอบถามไม่ได้ครับ เพราะว่าบางท่านอาจจะยังไม่รู้ว่า ตัวนี้มันใช้แบบเออฟัง ear ได้ บางทีมอนิเตอร์ที่ร้านหรืออะไรมันไม่ไม่พร้อมนะครับ โอเคประมาณนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ